สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระไตรปิฎกอ่านง่ายโดยมูลนิธิ Bodhisastra กับผมดร.ณัฐวุฒิ วัชรกุลดิลกหรือดร.แหลม วันนี้ คงอยู่ในพระสูตรที่ยาวที่สุด ก็คือมหาปรินิพพานสูตร ตอนนี้เป็นตอนที่5ว่าด้วยเรื่องของอริยสัจ 4ครับ ตอนที่แล้วก็ได้พูดถึง ซึ่งเป็นตอนที่4ในมหาปรินิพพานสูตรนั้น ก็พูดถึง สิ่งที่ เกี่ยวกับการสร้างเมืองปตาลีบุตร ว่าในการสร้างเมืองนั้น ผู้สร้าง เมือง ถ้ามีจิตใจที่สูง เทวดาก็ มาอยู่ เทวดาที่สูงที่มีศักดิ์สูงก็มาอยู่ด้วย ถ้ามีจิตใจปานกลาง เทวดาที่มีศักดิ์ปานกลางก็มาอยู่ด้วย ถ้ามีจิตใจ ที่ไม่สูง เทวดาที่มีศักดิ์ที่ไม่สูงก็มาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น เทวดาจะอยู่กับร่วมกับผู้ที่มีจิตใจที่ดีงามในระดับต่างๆ ทีนี้มาวันนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องอริยสัจ 4ประการ ครับ พระเจ้ายังคงอยู่ที่ นาลันทาอยู่ ครับ ก็เลยพระพุทธเจ้า ก็ กล่าวกับ พระอานนท์ว่า เราจะไปยัง โกติคามกัน ที่โกติคามนั้น พระเจ้าได้เรียกพระภิกษุ ทั้งหลาย มาชุดประชุมกัน และได้กล่าว กับพระภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ 4ประการ เราและเธอทั้งหลายจึงเที่ยวเร่ร่อนไป ตลอดกาลยาวนานอย่างนี้ อริยสัจ 4ประการก็คือ 1 เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดทุกขอริยสัจ สองเพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดทุกขสมุทัย อริยสัจ สามเพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอด ทุกขนิโรธอริยสัจ สี่เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอด ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจ ก็คือทุกขสมุทัย นิโรธมรรคถ้าไม่รู้แจ้งแทงตลอด ของอริยสัจสี่เหล่านั้น ก็จะเล่ร่อน ไป ตามภพภูมิต่างๆเมื่อตายไปก็จะเล่ร่อนไปตามภพภูมิต่างๆไปตามกรรมที่ตัวเองได้กระทำไป ครับ เมื่อรู้แจ้งแทงตลอดแล้ว ในอริยสัจสี่นี้แล้ว ภพจึงไม่มี ก็พ้นออกจากภาวะนี้ เมื่อรู้แจ้งแทงตลอดแล้ว ในอริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็จะถอนตัณหาออกไป พอถอนตัณหาปั๊บ นะ ภาวะที่ไม่มีตัณหา ก็จะไปสู่ในภพ ที่ไม่มี ถ้ามีตัณหาก็มีภพ เมื่อมีภพก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้แหละ นี่คือสิ่งที่ ได้กล่าวไว้ ครับ ทุกข์นั้นเกิดจากอะไรถ้าตามปฏิจจสมุปบาท ทุกข์นั้นเกิด จากการที่มีเป็นตัวเป็นตน เป็นของตน ก็เรียกว่าสิ่งนี้เรียกว่า ก็มาจากคำว่าภพ นะการเวียนว่ายตายเกิดก็มาจากคำว่าภพ ภพนั้นมาจากอะไร ภพนั้นมาจากการที่ยึดติด เป็นตัวเป็นตนเขาเรียกว่าอุปทาน อุปทานการยึดติดเป็นตัวตนเกิดขึ้นจากอะไรก็เกิดขึ้นเนื่องจากตัณหา ความพอใจไม่พอใจ ในทำนองกลับกันก็ มีตัณหา ก็ก่อให้เกิด อะไรครับ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าอุปทาน อุปทานก็คือการยึดติดนั่นแหละ เมื่อมีอุปทานทำไงฮะ ก็เกิดภพ เมื่อตายไปก็ไปอยู่ตามภพต่างๆที่มีอุปทานการยึดติดในระดับตัณหาที่แตกต่างกันไป ก็เป็นที่มาของการเกิดทุกข์เมื่อยึดติด สิ่งต่างๆแล้ว เมื่อมันไม่เป็นตาม ที่ ตัวเองต้องการ ก็เกิดทุกข์นั่นแหละ ก็ผูกมัดกันที่เวียนว่ายตายเกิดไปไม่จบสิ้น นะก็คือพระเจ้าบอกว่านี่คือการเล่ร่อนไป ตลอดกาลยาวนาน เพราะฉะนั้นเมื่อ รู้จักทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็ถอนภวตัณหา เมื่อถอนภวตัณหา แล้ว ภาวะหรือภูมิเนี่ย ครับ อุปทานก็ไม่มีการถอนคือการถอนอุปทาน การถอนอุปทานก็คือถอนสมุทัย คือการยึดติด นะครับ เมื่อยึดติดเนี่ยมันก่อให้เกิดภพชาติ นะภาวะที่กิเลสก็คือตัณหาเนี่ยนำไปสู่ภพต่างๆเขาเรียกว่าภาวะเนติ ภาวะเนติเนี่ยมันไม่มี ก็สิ้นไปเพราะว่าตัณหาสิ้นไปแล้ว นะมันก็เป็นสติสัสมุปบาทเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันเช่นนี้ เมื่อภพไม่มี อีกแล้วก็พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นะครับ พระเจ้า ได้ตรัส เวยยกละภาสิทธินี้ว่า เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง เราและเธอทั้งหลายจึงท่องเที่ยวไป ในชาตินั้นๆตลอดกาลยาวนาน แต่เพราะได้เห็นอริยสัจสี่เราและเธอทั้งหลายจึงถอนภาวะเนติได้ ตัดรากเหง้าแห่งทุกข์ได้โดยเด็ดขาดบัดนี้ภพใหม่ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นทุกข์เนี่ยเพื่อระลึกรู้ นะสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ก็มาจากการที่อุปทาน สมุทัยคือการเป็นอุปทานนะการยึดติดเป็นตัว เราของเรา เมื่อติดยึดติดเป็นตัวของเรามันก็ติดอยู่ตรงนั้นเมื่อตายไปก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละไปอยู่ในภพภูมิที่ตัวเองติดอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเห็นทุกข์แล้ว จนเหนื่อยหน่ายจนเบื่อหน่ายมันแล้ว นะ ทุกข์ระลึกรู้แล้วว่าเป็นยังไง นะ จนเหนื่อยหน่ายมันจนต้องละมันเมื่อเราวางทุกข์ไป ละวางทิ้งไป ทันทีที่วางพลิกไปเนี่ยก็คือละสมุทัย ทุกข์ก็ไม่มีทุกข์ก็ดับอุปทานการยึดติดก็ไม่มีเพราะเรายึดติดเนี่ยมันเลยเกิดทุกข์ เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์พอละวางปล่อยไม่ยึดติดกับมัน มันก็หายมันก็เป็นตามอนิจจังของมันไปตามอนัตตาทุกข์ก็ดับไป เพราะดับเหตุแห่งทุกข์ทุกข์ก็ดับไป ไม่ใช่ดับที่ตัวทุกข์ทุกข์เพื่อระลึกรู้สมุทัยการยึดติดเพื่อละวาง เมื่อละวางแล้วทุกข์ไม่มีแล้ว นะฮะ วิธีการละวางก็คือมรรคเราจะละวางอย่างไรล่ะ ก็คือมรรค มรรคที่ทำก็คือมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด นะ สุดท้ายของมรรคมีองค์แปดคือใช้สติ ใช้สมาธิ ปล่อยวาง ในวิปัสสนาญาณ ก็จะ เมื่อปล่อยวางในวิปัสสนาญาณแล้ว ทุกข์ที่อยู่ข้างใน ก็ จะดับไป พอปล่อยวางเนี่ย เป็นรากเหง้าของทุกข์ที่สามารถปล่อยวางมันได้มันก็หายไป นะวิธีการปล่อยวาง ครับ ก็มีอยู่ใน สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเมื่อปล่อยวางแล้ว ก็เกิดสัมมาปัญญา และเกิดสัมมาวิมุตตินั่นแหละ ครับ ก็เกิดเป็นนิโรธะ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค ทุกข์ก็คือ ก็เป็นผลนะ สมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์ ครับมรรคนี่เป็นผล ผลของการดับทุกข์ผลที่ออกมาเขาเรียกว่าโทษนิโรธก็คือผล ที่เกิดจากการดับทุกข์ วิธีการดับทุกข์เขาเรียกว่ามรรค ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคผลเหตุผลเหตุเพราะกระบวนการเขียนเนี่ยซิเราต้องเข้าใจทุกข์เป็นผล เหตุแห่งทุกข์สมุทัย ผลเหตุ นะ นิโรธมรรคก็ผลก็คือนิโรธมรรคก็คือเหตุแห่งการดับทุกข์ผลแห่งการดับทุกข์เขาเรียกนิโรธ นะ ครับมรรคเขาเลยเรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ นะความจริงเรียกสั้นๆว่ามรรค ก็คือการดับทุกข์ นะแต่ภาษาก็จะทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ย ทุกขะก็คือทุกข์นิโรธคือผลแห่งทุกข์คามินีปฏิปทาการปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์ นะ นั่นแหละ ได้พบผลคือนิโรธ ครับ เพราะอริยสัจสี่เมื่อเห็นแล้วก็พ้น นะ เมื่อละอุปทาน ที่เป็นตัวตนของตน ภพภูมิก็ไม่มี นี่คือสิ่งที่พระเจ้าพูดไว้ นะครับ ก็สั้นๆเพียงแค่นี้ นะถ้าเราได้อ่านภาวะคำว่าภาวะเนติเนี่ย นะเราจะเราและเธอทั้งหลายถอนภาวะตัณหาได้แล้วภาวะตัณหา นะครับตัณหา ก็ภาวะเนติ ก็คือกิเลสที่นำไปสู่ภพภูมิคำแปลของมัน นะ เมื่อไม่มีแล้วถอนแล้วผลก็คือภาวะเนติก็ไม่มี ภาวะเนติคือภพภูมิสั้นๆกับภพภูมินั่นแหละภพภูมิก็ไม่มีอีกแล้ว นะเมื่อภพภูมิไม่มีแล้ว ถอนอุปทานไปแล้วภพภูมิไม่มีแล้ว นะก็ไม่มีการเกิดอีกนี่คืออริยสัจสี่ ครับพระเจ้าได้พูดเรื่องนี้ให้แก่พระภิกษุอีกครั้ง นะที่โกติ คาม เมืองนาลันทา ก็พระสูตรนี้สั้นๆ ครับก็ขอ กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ